ส่วนอีกอันนี้ไม่รู้จะกู้ศักดิ์ศรีอะไรหรือเปล่านะพี่ก้องล็อตหกจ้ะ
อืม
ล็อตหกกำลังจะมาแล้วนะคะสำหรับเรื่องของการฮั้วเลือกสวนะคะตอนนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนเนี่ยเป็นอนุชุดที่ยี่สิบหกเนี่ยเขาก็เรียกสอบเรียกสอบเรียกสอบมาเรียกมาห้าล็อตแล้วค่ะล็อตแรกเนี่ยมีห้าสิบห้าคนนะคะ ส่วนใหญ่เป็นสวตัวตึง <laughs> ดำรงตำแหน่งระดับสูงในวุฒิสภาและกรรมาธิการต่างๆค่ะล็อตที่สอง
อืม
สิบคนเป็นนักการเมืองท้องถิ่นและระดับชาติเชื่อมโยงกับพรรคภูมิใจไทยด้วยล็อตที่สามเนี่ยยี่สิบสี่คนเป็นสวหมดเลยค่ะ ล็อตที่สี่ สิบหกคนสวเช่นเดียวกันล็อตที่ห้า ยี่สิบสองคนเป็นสวที่มีบทบาทระดับท้องถิ่นนะคะแล้วก็เป็นตัวเปิดในการให้ข่าวตอบโต้คดีฮั้วเลือกสวด้วย ล่าสุดค่ะ มีข้อมูลยืนยันมานะคะว่าจะมีการทยอยออกหมายเรียกหรือว่าหนังสือแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็เรียกให้เจ้าตัวเนี่ยมาชี้แจงข้อกล่าวหาล็อตที่หกค่ะว่ากันว่าล็อตนี้เนี่ยมีทั้งสวและนักการเมืองจากภูมิใจไทยค่ะโดยมีรายงานบอกว่ามีการออกหนังสือเรียกส่งไปยังที่พักหรือที่อยู่อาศัยตามที่แจ้งไว้ในเอกสารของทางราชการนะคะ แหล่งข่าวของกกต.แล้วก็ ดี เอส ไอ บอกว่าการออกหมายเรียกล็อตหกเนี่ยมีคนทางการเมืองจากพรรคการเมืองใหญ่อยู่ด้วยหนึ่งในนั้นคือคนทางการเมืองที่เรียกกันในวงการว่าเป็นสสรพี่ก้อง
สสรสมาชิกสภา
ร่างรัฐธรรมนูญเหรอ
ร่างรัฐธรรมนูญนะอ่า
เหรอระดับนี้เลยเหรอ
อืม
ข้อมูลของบุคคลนี้ก็คือเป็นคนกลางในการคุมข้อมูลการฮั้วสวทั้งหมดเกือบทั้งประเทศค่ะ แล้วก็ประสานงานกับผู้สมัครและแกนนำระดับสั่งการ
อืม
แล้วก็มีการส่งข้อมูลข่าวแจ้งนัดหมายข้อตกลงต่างๆเงื่อนไขรายละเอียดคือส่งไปส่งกลับระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้องทุกระดับพูดง่ายๆมันเป็น key man อ่ะอ่าเป็น key man คอยควบคุมและส่งข้อมูลไปนะคะแหล่งข่าวบอกว่าโดยเฉพาะข้อมูลการรายงานตัวเลขสวในเครือข่ายที่คาดว่าจะได้รับเลือก
อืม
โดยมีการรายงานไปยังระดับแกนนำหลายครั้ง ตัวเลขอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบคนในช่วงแรกก่อนจะปรับเป้าเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบคนและภายหลังได้เกินเป้านะคะได้มาหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนแล้วก็มีสวสำรองด้วยนะคะอีกสองคนค่ะ ซึ่งตามรายงานบอกว่าหากคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนได้ข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือของผู้ประสานงานอ๋อผู้ประสานงานที่ชื่อสสรชื่อเขาพี่กองชื่อเขาเออ
อืม อ๋อ สสชื่อสสร
เอออันนี้ก็บอกว่าชื่อในวงการเรียกว่าสสร อ่าจะสามารถเอาผิดทั้งขบวนการฮั้วได้เกือบหมดเลยนะคะเพราะจะมีข้อมูลเชื่อมโยงไปถึงนายนอหนู
อ๋อ อืม อ่า
ไม่ต้องพูดนะไม่ต้องพูดนะ
อ่านอนหนู
<laughs> นอนหนูนอนหนู ลูกชายอดีต นักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่ที่อักษรย่อเดียวกันอ่ะรู้เลย
อ๋อ อ่า
ชื่อเล่นชื่อเล่นชัวร์
อ่าอ่าอ่า
นายนอหนูลูกชายนักเอ้ยพี่ก้อง
นายโนะ นายเนะนายนุก เดาไปเรื่อยนะ
เออ
อ่าอ่า
เอาเป็นว่าชื่อเดียวกันอักษรย่อเดียวกันและมีรายงานด้วยว่ากลุ่มสวสำรองและอดีตผู้สมัครสวนั้นมีหลักฐานเด็ดค่ะ
อืม
เตรียมจะดำเนินคดีหรือยื่นคำร้องต่อองค์กรอิสระเพิ่มเติมนะคะเอาผิดคนของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งด้วยมีพฤติกรรมแอบอ้างเบื้องสูงค่ะ
อืม
เอาเบื้องสูงมาอ้างในกระบวนการฮั้วเดี๋ยวจะแจ้งดำเนินคดีหลัง
อืม
สิบหก มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะซึ่งหลังจาก สิบหก มิถุนายนเนี่ยมีรายงานว่าคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนเนี่ยจะส่งสำนวนห้าล็อตเนี่ยไปยังกกตชุดใหญ่ให้ชี้มูลและ
อืม
ให้ศาลส่งศาลฎีกาแจกใบแดงต่อไปก็จะครบกำหนดหนึ่งปีตามที่มีการเลือกสวไปแล้วก็รับรองไปก่อนหน้านี้ค่ะ
อืม อ๋อรับรองก่อนสอยที่หลังเนี่ยนะอ่าอ่าอ่านะครับอันนี้เรื่องสวเขาก็เดินกันเดินกันรวดเร็วมากเลยนะ
อืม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  ไม่น่าเชื่อใช่ป่ะเออ
เออคือเอาละใครผิดอะไรก็ตรวจสอบกันไปแต่คนก็
ค่ะ
สงสัยกันนิดเดียวนะ
ค่ะ
อย่างตอนเลือกสสเนี่ยนะโอ้โหกว่าจะจัดการได้แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยใช้เวลานานมากแต่สวเนี่ยแม่ปุ๊บปัดปุ๊บปัดเนี่ยกกตบอก ทำเร็วก็ว่า
ทำช้าก็บน
ทำช้าก็บ่นนะ